It as soon as possible.
นี่เป็นเพียงการฝึกซ้อมเตรียมพร้อมรับมืออุบัติภัยที่อาจเกิดขึ้นเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว จากปีที่ผ่านมาได้มีอุบัติเหตุทางน้ำเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ทางเมืองพัทยาได้ร่วมมือกันระหว่างภาครัฐและเอกชน จัดให้มีการฝึกซ้อมการกู้ภัย เพื่อเตรียมความพร้อมในการป้องกันอุบัติภัยที่อาจเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยว โดยมีการสาธิตการใช้เฮลิคอปเตอร์เพื่อการค้นหา การช่วยเหลือ การเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บ การปฐมพยาบาลเบื้องต้น ทางเมืองพัทยายังได้มีการแบ่งเขตกิจกรรมทางน้ำออกเป็นเขตว่ายน้ำ เขตเรือสปีดโบ๊ท เขตเรือลากล่ม เพื่อลดอุบัติเหตุและสร้างความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว
พาราเซลเรือลากล่มอ่ะที่เคยเกิดอุบัติเหตุอ่ะใช่ไหมครับที่ ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเสียชีวิตเนี่ยนะครับก็แบ่งโซนเลยออกไปอยู่ด้านนอกแล้วเราก็จะมีมีทุ่นไว้ให้เลยก็ต้องไปเล่นอยู่ในบริเวณนั้นนะครับเพื่อไม่ให้เนี่ย เรืออื่นเนี่ยเข้าไปใกล้นะครับแล้วก็เรือใหญ่เนี่ยก็จะต้องออกไปจอดเป็นจุดนะครับเป็นจุดของตัวเองเลย
ทางด้านผู้ประกอบการเดินเรือต้องจัดให้มีห่วงชูชีพ เสื้อชูชีพประจำเรือ นายท้ายเรือต้องมีการเตือนให้นักท่องเที่ยวสวมใส่เสื้อชูชีพในขณะที่อยู่บนเรือระหว่างเดินทางตลอดเวลา เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเอง ซึ่งบางครั้งตัวนักท่องเที่ยวเองบางคนก็ไม่ยอมปฏิบัติตาม
คือบางทีก็เวลาเมาอะส่วนใหญ่อะฝรั่งเขาเมาเขาจะดื้อ คือบางทีให้ใส่เขาไม่ใส่แต่เอามาลองนั่ง คือเราก็บอกว่ามันมันไม่ใช่มาลองนั่งนะคือเราต้องสวมใส่ตลอด เพราะอุบัติเหตุมันเกิดได้ตลอดเวลา
ยังมีการเตรียมความพร้อมของหน่วยอาสากู้ภัย โดยมีการตั้งจุดเฝ้าระวังตามแยกสำคัญต่างๆ เพื่อให้การช่วยเหลือนักท่องเที่ยวในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ การให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้น การอำนวยความสะดวกด้านการจราจร นอกจากนี้ยังเป็นที่พักรถเพื่อผ่อนคลายให้หายง่วง โดยมีการเตรียมน้ำดื่มและกาแฟไว้คอยบริการอีกด้วย
ก็ จุดนี้เวลาเกิดเหตุ ก็จะมีรถอาสาเนี่ยจะวิ่งไปที่เกิดเหตุ ปฐมพยาบาลเบื้องต้น ถ้าเป็นหนักเราจะเรียก ทีมของโรงพยาบาลออกมาช่วย
ทั้งหมดนี้คือความพยายามที่จะลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันหยุดติดต่อกันหลายๆวัน ซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมาเที่ยวเป็นจำนวนมาก อาทิตย์ผากำเนิด ไทย พี บี เอส รายงาน